สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าวันที่ 25 มากับสายฝนโปรยปลายอีกแล้วเช้านี้ก็
ตกตั้งแต่เมื่อคืน ยังบ่หยุดเลย ที่จริงตอนเช้านี่สาวติ๊กก็บอกเคนตั้งใจว่าสิไปซิดปลาหรือว่าไปตกปลาดุกอีกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอากาศแบบนี้มันไปบ่ได้จ้ะ
ฝนตก
พอไปบ่ได้เลยสาวติ๊กก็เลยว่างั้นปลาดุกที่เราหามาเมื่อวานจะทำน้ำยาขนมจีนจ้ะ ก็เลยสิพาพี่น้องไปขุดกระชายปุ๊บอยู่ทางกำแพงปุ๊บมันถูกฝนจ้ะ
เปื่อยหมด
มะเขือเทศหรือว่าหมักอย่างนะ
มักกะเลนมักหยังนะ
แม่นมักเล่น
มักเลนน้อย
หน่วยน้อยๆเขียวๆอยู่นี่มันถึงฝนหลายมันก็หล่นจ้ะ
มันหล่น
โอ้ฝนขนาดเลย
มันกำลังเป็นหมากอยู่ได้นี่พี่น้องปลูกไว้
หญ้าก็ขึ้นสูงเลยสติ๊ก
นี่เด็ก หมากเพิ่นนี่
ยังบ่มีเวลาเขาถอนหญ้าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่มีเวลาฝนนี่หญ้านี่ค่ะมันต้องแล้งจ้ะนี่
<laughs> ฝน
มันถึกฝนเป็นเดือนเลยเนี่ยมันใหญ่ไวมากถ้าฝนตกมันโถนแล้วม
ถอนยากั
นโถนยากต้อง
ช่วงหันบักคีกระถอนไปอยู่ชุดหนึ่ง
แม่นต้องรอให้มันแล้งก่อนจ้ะเขียวเต็มเลยตอนนี้
หาขุดกระชาย มาทำน้ำยาขนมจีนกันดีกว่า พี่น้อง ถุงกระชายของเรามีทุกอย่างดีเด้อ
อ้อมเฮือนสูงกระชายค่ะ
<laughs> กระชายก็มี เอามาปลูกไว้ เป็นกอเป็นสุมเลยมีหัวแล้วป่ะโอ้ยเหลือเฟือเลยสติ๊ก
เด็ก เหลือเฟือเอาเงา
หัวเดียว เดี๋ยวเราค่อย เอาที่ว่าเป็นตุ่มๆเพิ่นครับเอามาฝังไว้อีกขยายไปเรื่อยๆครับ
บ่ฝังกระโยนมันก็ขึ้น
เพราะว่าเราใช้แต่อันนี้เนาะ ใช้แต่ไอ้หยังเขาเอิ้นหยังฮะ งะไอ้
ไอ้
แง่งมันหั้นนะ
เง่งมันรากมันหัวมัน
นี่ดิ
เอิ้นบ่ถือนี่จ้ะ
โอ้ หัวใหญ่ๆเต็มเลยนี่ได้การ
นี่ดิ เดี๋ยวก็เอาไป เอาน้ำฉีดๆจักหน่อยจ้ะ
นี่ดิ
ดินเหนียวมาก
ปลาผักซีแยงของเบาคีน แม่นบ่ผักซีแยงน่ะเนาะ
แม่ แม่
นี่ มีกินบ่ขาดนะเด้อบาดนี้
มีหอยไต่ด้วยหอยเชอรี่มาแต่ไส
<laughs>
มีแต่หน่วยนี่
เดี๋ยวเพิ่นกลายเป็นดอกเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งอีกครับ นี่ก็เป็นบ่อกบ ฝนตกรินๆไปเข้าร่มดีกว่าเดี๋ยวสิเป็นหวัด
พี่น้องจ๋า ปลาที่เราหามาเมื่อวานสติ๊กต้มเรียบร้อยเลยเอาปลาข้อหรือปลาช่อนกับปลาดุกจ้ะ อย่างละตัวเอามาทำน้ำยาขนมจีนแล้วก็ต้มใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะใส่หอมแดงใส่กระเทียม แล้วก็กระชายพริกแห้ง โอ้ยไอความร้อน <laughs> ใส่กล้องเฮา แทบแนมบ่เห็นเลยเนาะเป็นมัวๆจ้ะมาเดี๋ยวสติ๊กจะแกะปลาแล้วเรามาตำเครื่องกันจ้า มาจ้าบัดนี้แกะปลาเรียบร้อยแล้วเรามาตำเครื่อง พริก กระชายหอมแดงกระเทียม เครื่องของเราแหลกแล้ว เราก็ตามด้วยเนื้อปลาที่เราแกะไว้เลยจ้า ตำผสมกันให้แหลกอีกรอบ นะ เราตำเครื่องทุกอย่างแหลกแล้วเราก็มาใส่หม้อเลยจ้า เมื่อกี้น้ำหม้อเดือดเดือดด้วยจ้ะ สาวติ๊กผ่อนแก๊สลง มันก็เลยลดความเดือดลงจ้ะ นี่ เนื้อปลา เครื่องต่างๆที่ตำผสมกัน เจ้มจนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สาวติ๊กก็กะสิใส่อันนี้นำเด้อจ้ะ ตีนไก่ก่อนหน้าสาวติ๊กต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ตีนไก่ แล้วก็จะปรุงเครื่องจ้า บัดนี้ปรุงเครื่องก็บ่มีหยังจ้า น้ำตาลทราย ผงชูรสนิดหน่อยตามใจชอบจ้ะ พี่น้องชิมเอาเลยจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวให้เครื่องหม้อเดือดอีกรอบด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ใส่เลือดไก่นำเด้อจ้า โอ้ย เข้ากับบรรยากาศฝนรินๆเลยเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ฮ้อนๆ แบบนี้
ตักราดเลย ให้ลูกโดดนำ โอ้ย มีแต่อายของความร้อนระอุ มาจ้ะ แซ่บๆนำกันบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ
มาครับพี่น้อง ข้าวปุ้น ขนมจีนน้ำยา
ปลา
กับบรรยากาศฝนรินๆ
เอาโลด
ไม่ใส่บ่ได้เลย ฝนรินๆ
ขนมจีนร้อนๆ ผักของเราก็มีถั่วฝักยาว กะหล่ำ ผักก้านจอง แล้วก็ถั่วงอก ผักบุ้งจ้ะ ป๊าด ขึ้นมาหลายถ้วยนี่
<laughs> ผักหลายๆ
แซ่บนัวของแท้ ผักกอนจองก็เข้าเด้อบ่เคนเด้อ กินสองเผาคือเก่า
เข้ากับบรรยากาศ
น้องอดาเรียนออนไลน์ ส่วนน้องอิ๋วทำธุระของเพิ่นอยู่
ไปรับออเดอร์อยู่ ออเดอร์เมื่อวานนี้ ยั่วๆพี่น้องยามเช้า
ซดน้ำก่อน
น้ำยา น้ำยาแบบมันขนาด ปลาแน่นๆพี่น้อง
มันแซ่บอีหลี
เช้านี้ทีแรกว่าจะไปแก้มือใหม่เด้นี่ตกปลา น้องก็แนะนำมาหลายอย่าง เดี๋ยวบ่าวเคนจะเอาไปปรับใช้ลองเบิ่ง
เพิ่นแนะนำหยังแหน่
แนะนำเรื่องเบ็ด เรื่องการตกหั้นแหละ
เพราะบ่าวเคนกับสาวติ๊กก็บ่เก่งเรื่องตกปลาจ้ะ
พอหาอยู่หากินได้นิดหน่อย
แม่น แซ่บอีหลี
ใช่ เข้มข้น
มันเข้ากับบรรยากาศหนาวๆเหลือเกิน
หนาวเพราะฝนตกเด้อ
เลือดไก่ เอาเหยื่อหยังเนี่ย ตับไก่บะ ไปตกปลาดุก
เคย ต้องลอง
ถูกต้อง
ดูบรรยากาศอีกทีนึงพี่น้อง บ่มีแดดเลย
เนี่ยบ่หยุดมื้อนี้ สติว่าทั่วภาคทั่วจังหวัดกระบี่แน่เลยมื้อนี้เนาะ
ไม่เห็น
เบิ่งแล้ว หรืออำเภอใดบ่ตกรายงานตัวด่วน
พี่น้องแนะนำมาเมื่อวานเนี่ย กรุงเทพร้อน
บ่
ร้อนมากเลยกรุงเทพ บ้านเราก็เริ่มอากาศเย็น
เอาลูกโดดน้ำ1 เม็ด อืม ลองรูปว่าเบิ่งแล้วบัดนี้
เพิ่นแพ้ได้ หนามดองเนาะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นแตกยอดใหม่หลายๆก่อนเนาะ เอามาดองพี่น้องดองเก็บไว้
ลวกเลยเมื่อวาน
เปิดเลยพร้อม โอ้ยดอกนี่ ลม
หนาวนี้มากอดกัน
หนาวอีหลีพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
เย็น
เห็นก็
โอ้
เห็นอ้างพี่น้องก็
ตีนแต่เช้าแท้
อืม
<laughs> ตีนไก่
<laughs> ตกใจบังแหง
<laughs>
กินไก่เด้อ อืม คอลลาเจน อยู่ในตีนไก่ตีนหมู ส่วนเลือด บำรุงเลือดผู้ใดเลือดจางกินเยอะๆ
แซ่บดี
อืม
ฝนก็ตกแข่งเอาเลยได้นี่เนาะ
ของเขาเลย
ตกแข่งเลย
ลมเย็นๆกินอยู่ในกระหน่ำ ในบ้านกินบ่ได้จ้ะหนึ่งมันมืดสองเสียงมันก้อง เวลาเข้าไปในบ้านยามใดเอ็ดคลิปในบ้านเสียงมันสิก้องๆเนาะแสงก็บ่พอจ้ะเป็นวูบวาบวูบวาบ
มืด หน้าต่างบ่หลาย บ่มีหน้าต่างเลย มันเลยกล้องมันมืด เลย
ครบรอบ2 ปีได้มาอยู่บ้านหลังนี้คุณ
บรรยากาศ ข้างนอก
2 ปีแล้วเรามาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ เราจะจำได้ว่า24 พฤศจิกาเรามาหันละ ครบรอบ2 ปีเลย เก็บเงินเก็บคำจักหน่อยก็สิกลับบ้านแหละเนาะ
ขอเก็บเงินเก็บคำก่อน
อยากเมือบ้านแล้วเด้ มาเปิดร้านค้าเล็กๆมีปั๊มโหลด ที่หมุนมือหั้นเนาะ ขายในหมู่บ้าน เฮ็ดกับข้าวขายพร้อม อย่างละ5 ถุง 10 ถุงแต่ละมื้อ อดเอาเดี๋ยวก็ได้กลับละ
อืม ครับ
พาบ่าวเคนไปโต้ลมหนาวคักๆอยู่บ้าน ตามฤดู
บ่เคย บ่เคยเจอลมหนาวบ้านเราจักเทื่อตั้งแต่อยู่กับสติ๊กมา18 ปี เนาะ
17จ้า
17เนาะย่างเข้า18
ทางเขา18
17 ปี
เพราะว่ายังบ่ได้กลับไปอยู่บ้านนี่แหละเนาะ
ยังบ่เคยเลย
อ
บ่เคยเจอลมหนาวเลย
ยู่กรุงเทพอยู่มหาชัย1 ปี
1ปี
ที่เหลืออยู่ภาคใต้เบิดเลยจ้ะ
อยู่ภาคใต้หมดเลย10 กว่าปีอยู่ภาคใต้หมดเลย ฤดูหนาวเราก็บ่ได้เคยได้เมือเดะเนาะ
อืม เมือก็เมือเล่น บ่ได้เมืออยู่
มันก็เมือ
เมือปีใหม่
ที่ไหนเคยเมืออยู่บ่
เมือ นานมากเลยแต่อันดายังน้อย
นานมากเหรอ นานเลยแหละโอ้ฝนแฮงขึ้นแฮงขึ้นแท้นี่ น้ำท่วมปลายพระยาเบิดตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย
<chuckles>
โอ้
อืม
แฮงดีเดะนี่ <chuckles>
แซ่บ เติมแต่ผักเนาะ เส้นยังอยู่คือเก่าอยู่
ขนมจีน ถ้าไปกินอยู่ร้านเถอะ
ต้องกินผัก
กินผักเยอะ
มันต้องกินผักกินขนมจีนมันอย่างแซ่บ
ๆแม่น ใช่ ผักเยอะๆร้านไหนผักเยอะเข้าร้านนั้นแหละ
แม่
กินผักหมดเป็นโลพู้นแหละ <laughs> ขนมจีนจานเดียว
<laughs>
<laughs> กินทุกอย่างเพื่อมันจึงแซ่บพี่น้องบรรยากาศโอ๊ยตอนนี้ฝนขนาดเลย
อืม
เนาะสาวติ๊กเนาะเดี๋ยวเราจะกินไปเรื่อยๆครับแต่ต้องหาที่หลบฝนก่อน
จ้า กล้องเขาถึก
ละอองฝน
กล้องเขาถึกฝนนำ
แล้วก็ถึงฝนนำครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า